สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการยื่นทบทวนสิทธิ์ม33เรารักกัน เพื่อรับเงิน 4000 บาทนะคะ ก่อนอื่นก็ให้เราเข้าไปที่ www ม33เรารักกันก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ให้กดที่ปุ่มสีเหลืองนะคะ ทบทวนสิทธิ์ ก็จะเข้าสู่หน้าหลักเกณฑ์และเงื่อนไขนะคะ ให้เราเลื่อนหน้าจอลงมาจนสุดนะคะ ด้านล่างสุดนะคะ ติ๊กที่ช่องข้าพเจ้ายอมรับข้อตกลงและยินยอมนะคะ แล้วก็กดปุ่มขอทบทวนสิทธิ์ค่ะ เสร็จแล้วก็ให้ใส่คำนำหน้านะคะ นายนางนางสาวค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อนะคะ ชื่อกลางไม่ต้องใส่นะคะ แล้วก็ใส่นามสกุล เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่รหัสหลังบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ แล้วก็ให้ใส่วันเดือนปีเกิดนะคะ ถ้ามีเฉพาะเดือนเกิดก็ติ๊กเฉพาะเดือนปีเกิดนะคะ ถ้ามีเฉพาะปีเกิดก็ติ๊กมีเฉพาะปีเกิดนะคะ อันนี้ให้ใส่มีวันเดือนปีเกิดนะคะ เสร็จแล้วก็ให้คลิกเลือกพศนะคะ เลือกพศเสร็จแล้วก็เลือกเดือนเกิด เลือกเดือนเกิดเสร็จแล้วก็เลือกวันเกิดค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกจังหวัดที่พักอาศัยในปัจจุบันนะคะ เราอยู่ที่ไหนในปัจจุบันเราก็คลิกเลือกจังหวัดนะคะ เสร็จแล้วก็ให้เราเลื่อนมาใส่หมายเลขเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้นะคะ ก็คือหมายเลขที่เราเคยลงทะเบียนไว้กับม33เรารักกันเนี่ยนะคะ พอเราลงเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เรากดที่ปุ่มขอทบทวนสิทธิ์นะคะ แค่นี้ก็เสร็จขั้นตอนในการขอทบทวนสิทธิ์นะคะ ส่วนอีเมลนะคะจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ไม่มีผลอยู่แล้วนะคะ สามารถกดทบทวนสิทธิ์ทางเว็บไซต์ได้ตั้งแต่วันที่ 15-28 มีนาคม 2564 นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติม 02-111-1122 นะคะ หากถ้าใครมีปัญหานะคะ ก็สามารถที่จะโทรไปได้เบอร์นี้นะคะ แล้วเราก็รอตรวจสอบผลการทบทวนสิทธิ์นะคะ ในวันที่ 5 เมษายน 64 นะคะ ผ่านทาง www.m33เรารักกัน.com นะคะ ถ้าหากตรวจสอบสิทธิ์แล้วเราได้รับสิทธิ์นะคะ ก็จะได้รับเงินโอนเข้าเป๋าตังในวันที่ 12 เมษายน 64 นะคะ ก็เสร็จขั้นตอนนะคะสำหรับการทบทวนสิทธิ์ของโครงการม33เรารักกันนะคะ ขั้นตอนก็มีง่ายๆ แค่นี้เองนะคะ เป็นกำลังใจให้กับผู้ประกันตนทุกๆคนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะโปรดกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ